สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการถอนการติดตั้ง The sim สาม แบบ in one นะคะ ก็นี่นะคะ ลองถอนแบบธรรมดาแล้วนะคะ มันไม่ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดู แบบถอนการติดตั้งแบบธรรมดา มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เราติดตั้งเกมไว้นะคะ ก็คือของเราสำหรับเราจะเป็นอันนี้ เราเลื่อนลงมาสุดแล้วนี่นะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็ดับเบิลคลิก yes ได้แล้ว แค่นี้นะคะ ก็ รอให้มันเสร็จก็เรียบร้อยเลยค่ะ โอเค ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกด ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ